เอานึกว่าพี่ติ๋มพี่นิดพี่นิดเอาโฆษณาขายของหน่อย ตอนนี้เรามาขายของ
อันนี้นะคะเป็นราคาเอ่อ199 บาทค่อนข้างจะสวยงามทีเดียวนะคะ เป็นผลงานของชาวสกลนครนะคะผลิตภัณฑ์ handmade นะคะ 199 บาทกับชิ้นนี้นะคะ
ขายนี้ด้วย ขายนี้ด้วย
สำหรับชิ้นนี้นะคะ อยู่ที่ 199 เช่นเดียวกันนะคะนะคะ สวยงามนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวสกลนครนะคะ
ขายทั้งหมดนี้
ทั้งหมดนี้นะคะดิฉันรวมๆให้เลยว่าเป็นราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทนะคะเป็น
โอ้ผ้าปูคือสวยแท้ผ้าปูดูสิ
คุณพรัตน์คะ
น่านอนจริงๆ ดูสิผ้าปูอ่ะ
ปลาปูสวยไหมคะ
สุดยอดเลยครับ
อันนี้เราอยู่ที่ไหนคะนี่
อยู่สกลนะครับ
อยากเห็นรูปแล้วส่งมาในไลน์
ส่งแล้วอินเทอร์เน็ตช้ากำลังไปค่ะ
แล้วเราจะซื้ออะไรสักอย่างเนาะนี่นะคุณเทระลึก
ส่งให้แล้วตอนนี้พี่เอิบนะคะส่งภาพให้แล้ว ตอนนี้พี่เอิบอยู่ไหนนี่
ตึกเนี่ย
ซื้อไฮเนเก้น
รีบขายของ
นี่ไปนะ
ขายขายนกคู่ชอบเอาแม่นออกก่อนว่าขายของอะไรยังไง
นกฮูกนกฮูกก็ราคาที่เอ่อเบาๆนะคะ 250 บาทนะคะ
ไหน
นี่นะคะนกฮูกราคา 250 บาทนะคะ สนใจก็สามารถซื้อได้
ไข่นกด้วย
นกเหรอคะ
ห้าบาท
นกนี้ค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะคะสำหรับราคานกนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 550 บาทนะคะ
ดูตรงไหน
ทำอะไรกันนะคะ
ขายของค่ะ
โอ้งานมันดีมากเลยนะคะในนี้ชอบมากเลย
ค่ะ หมายขามที่จังหวัดสกลนครนะคะ
ใช่ค่ะ หอมคลามใช่ค่ะ
หอมคลามนะคะ คิดถึงสามีที่บ้านนะคะ
สกลนคร
คิดถึงสามีที่บ้านนะคะ ที่ชื่อครามนะคะ เกี่ยวเกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยวเนาะ
ใช่ บ้านนี่ร้านพี่พี่คลามพี่สงคราม
พี่ครามอ่านี่เพิ่งเปิดใหม่
ใช่
อ่ารีวิวที่ค่ะ
มาดูกิจการใช่ไหมคะ
กิจการ
นี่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 บ้านอันนึงแต่พ่อบ้านสวยมากเลยนี่
อ๋อ
แต่ว่าไม่มีอะไรซื้อไปเนาะก็ให้ดูในทีวีก่อนเนาะ
ไม่มีอะไรซื้อไปทีนี้เราจะขโมยไป
ไม่ได้ดูเฉยๆเป็นฟันตาส่งใจไปก่อน
นี่ เราสวมวิญญาณเป็นเจ้าของร้านนี่เจอเจ้าของร้านจริงอยู่นี่ค่ะ
มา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 
โอ้มันจะซื้ออะไรเนี่ยนี่
โอ้ยยายลิงกลางชาติบัตตา
มีคน มีคนจะขโมยของไปไหมเจอเจ้าของร้านคนจริงแล้วเมื่อกี้
เจอเจอเจ้าของร้านคนจริง
ใช่แล้วบอกว่าห้ามขโมย
ชะงักอยู่ห้ามขโมย ก็จำเป็นจะต้อง
อ่ะสวัสดีค่ะที่แวะชมร้านของเรานะคะจะร้านร้านคามของเรานะคะ ของสกลนะคะ
ไม่ได้
เนียนเนียนมาก